น้องมันเอาไปขับแล้วเกียร์แตก คลัตช์แข็งเกินน้องบอกสับเกียร์แตกเลยนะครับผมมาเปลี่ยนเกียร์ใหม่จัดทรงใหม่ใส่เป็นด้ามหนานะครับผมเหมือนรถผมเลย เดี๋ยวเราจะจอดกี่เดือนนะ
8 เดือน
8 เดือนเนี่ยขับรถเนี่ยล้ำอยู่แต่ละวันเนี่ยแหละนั่งเล่นเกม
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วยนะจ๊ะ จุ๊บ
โอเคทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบินเงียนๆทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม Champ bian channel เช่นเคยทุกคนก็คือวันนี้นะครับผมจะพามาดู LED คันที่ว่าแสนวิวอ่ะที่ผมเอาไปออกตัวหลินนะครับผมรถน้องลัลลี่ครับผมที่อยู่จากทางตาพญาสาแก้วครับผมแต่วันนี้น้องมันเอาไปขับแล้วเกียร์แตก คลัตช์แข็งเกินน้องบอกสับเกียร์แตกเลยนะครับผมมาเปลี่ยนเกียร์ใหม่แล้วบอกว่าทางมาบอกช่างว่าเอาวันเดียวเสร็จไหม นี่มาวันเดียวแล้วน้องมันมาจัดทรงใหม่ด้วย มาดูครับ
มาประมาณปลายหนึ่งอ่ะ
นี่ครับผม
พอปลายหนึ่งเรา
นี่ ดู จัดทรงใหม่ใส่เป็นด้ามหนานะครับผมเหมือนรถผมเลย ใส่เป็นด้ามหนาแปลงด้ามหนา วันเดียว เนี่ยแปลงเป็นด้ามหนาก็คือที่แรกคันนี้เป็นอะไรดิดหนาใช่ไหมที่เราไป test กันอ่ะ
ใช่
คันนี้เป็น53นะครับผมก็ทำดิดหนาไปนะครับผมแล้วก็น้องอะไรมาเปลี่ยนแข้งใหม่ไม่ได้มาทำเครื่องใหม่นะเปลี่ยนแข้งใหม่คือผ่าเครื่องเขาทำกันตั้งแต่บ่ายหนึ่งอ่ะใครที่ว่าอยากมาทำรถวันเดียวก็มาได้นะแต่ว่าช่างนี่ลำนิดนึงตอนนี้นั่งจูนรถอยู่กำลังมาแรงนะครับผม นี่เดี๋ยวพามาดู ว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างชุดหนาจัดให้เลยก็เปลี่ยนทั้งชุดเลย มีแกนโชคไม่ใช่แกนโชคกระบอกโชคแล้วก็ดุมนะครับผมก็คือแต่ชุดหนาตัวนี้เป็นของ
วันระวังโถตึงด้วย
110โดยตรงนะครับผมมันจะมี2อย่างเนี่ยถ้าเป็นชุดหนา110ดั้มอ่ะเราจะไม่ต้องลองแหวนแต่ถ้าเป็นชุดหนาดีมอ่ะเราจะต้องลองแหวนเนี่ยชุดหนา110ด้ามไอ้ตรงเนี้ยมันจะยาวกว่าปกติเห็นไหม มันยาวปกติแล้วเราไม่ต้องลองแหวนฝั่งนี้ดู แต่เหมือนรถพี่อ่ะเห็นของรถพี่ไหมรถพี่อ่ะมันเป็นชุดหนาดีมถ้าชุดหนาดีมไอ้ตรงนี้จะสั่นแล้วเราต้องลองแหวนนะครับผมแต่เนี่ยมันตรงรุ่นคือมันมีชุดหนา110มาพอดีช่างแม็กก็เลยเอาให้นอกมันเลยมันก็จะเป็นตรงรุ่นไงเป็นชุดหนา110เราไม่ต้องลองแหวนนะครับผมถ้าจะให้ดีก็ให้มันตรงรุ่นดีกว่านะทุกคนแล้วก็มาเปลี่ยนดุมหลังด้วยมาดู นี่รอบนี้จัดทรงใหม่มาฝั่งนี้ดิใส่ดุมย่อครับนี่ใส่ดุมย่อแล้วก็เปลี่ยน arm ใหม่ด้วยแต่ไม่ใช่ arm แบนผมนะ arm แบนผมยังไม่เข้าใส่ดุมย่อหลังแล้วก็เปลี่ยนล้อใหม่เป็นล้อดำนะครับผม arm ก็ arm แบนผมก็ขายของหน่อยก็จะประมาณนี้แหละถอยหูโชค arm แบนผมอ่ะเดี๋ยวรอดูอีก1 อาทิตย์เดี๋ยวได้เห็นแน่นอนนะครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะทุกคนนอกกันจะมาเปลี่ยนนี่แหละ
มึงครับ มึงท้ายมึงลองเลยมึงอ่ะทำไง
ทรงรถมันก็จะเป็นแบบว่าเปลี่ยนใหม่เลยเด้เดี๋ยวใครจำรูปไม่ได้ไปดูคลิปก็ได้เดี๋ยวเราเอารถลงให้ดู ผ่าเครื่องในวันเดียวแล้วก็เปลี่ยนแข้งเปลี่ยนอะไรจัดทรงนะครับผม นี่ นี่ครับผมอย่างที่ผมบอกว่า LED โครงมันจะสูงไม่เหมือน110ตัวของผม110ตัวของผมโครงมันจะเตี้ยแล้วตูดมันจะไม่เชิดแต่ LED ตูดมันจะเชิดแต่อันนี้ได้อาร์มตัวใหม่ไปแล้วมันถอยหูโชกมันก็ช่วยได้นิดนึงนะครับผมแต่รถผมนี่บอกเลยว่าไอ้ตรงเนี้ย2 นิ้วแต่นี่ยังสูงอยู่นะ
ใช่นี่สูงอยู่
แต่พูดถึงมันดีไหมมันก็ดีแต่ว่าถ้าคนที่ชอบเตี้ยๆอะนั่นแหละโค้ง110ตัวเก่าเตี้ยกว่าผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเตี้ยกันนะครับผมก็ยังหาสาเหตุไม่เจอเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ว่ามันเหมือนกันนะแต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันเตี้ยกันนะครับผม ถ้าใครสนใจช่างว่าไงนี่โอ้ช่างพอจะถ่ายแม่งเลิกเล่นเกม เลิกเล่นเกมอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไหนไม่เล่นเนี่ย
นี่ครับผมก็กำลัง ย่างหมูกันกินปกตินะครับผมชิวๆ
ขโนยขโนยอยู่
กันหน่อย <laughs> กันหน่อยรอบนี้ช่างหลอกไปจากบาทนี่แล้วถามเจ้าของรถรอบนี้ช่างหลอกไปจากบาทนี่
30,000 100,000
หมื่นหมื่น
หมื่นรอบที่แล้ว20,000กว่าแล้วใช่ไหม
ครับ
รอบที่แล้วจอดกี่เดือนนะ
8 เดือน
8 เดือนได้ขับรถเนี่ยล้ำอยู่แต่ละวันเนี่ยแหละนั่งเล่นเกมก็จะนั่นก็จะทำก็ไม่ใช่อะไรหรอกมันไม่มีคนขับรอบที่แล้วอ่ะเอาเนี่ยก็มันไม่แรงในรอบนี้ ช่างบอกไม่แรงรอบนี้นายจะวิ่งไม่ได้หรอกกลับไปก็น่าจะโดนสวนแหละเรารถจากร้านช่างแม็กอ่ะพี่จะบอกอย่างหนึ่งเรามันดีแค่ทรงเราดีแค่ทรงไง ใครเจอน้องผมก็ช่วยเสิร์ฟให้หน่อยนะครับผม110 LED สีน้ำเงินช่วยเสิร์ฟหน่อยลัลลี่ช่วยเสิร์ฟหน่อยอยู่ทางโซนนู่นน่ะแต่กับเบาๆนิดนึงนะครับผมเมื่อยกคันเร่งให้น้องผมด้วย เบาๆนิดนึงอย่าแรงหลายเดี๋ยวน้องผมตามไม่ทันนะครับผมดีแค่ทรงไม่ต้องไปกลัวเจอนี่ถ้าเจอแบบนี้เห็นหน้าตาอย่างนี้นะนี่ก็นี่เพื่อนมันนี่เห็นหน้าตาสองคนนี่นะไปปุ๊บเบิ้ลรถใส่เลยถอนเกียร์ใส่เลยไม่ต้องไปตื่นถอนเกียร์ใส่มันเลยนะ ไม่ต้องไปแบบอันนั้นถอนแบบมาไหมเอาไหมเอาไหมอย่างเงี้ยใส่เลยใส่เลยน้องผมเองน้องผมเองฝากด้วยฝากด้วยโซนนั้นนะครับผมก็
กระนุยหมดแล้วดิกระนุย
กำลังย่างหมูกันปกติทุกคนนะครับผมก็ประมาณนี้แหละทำไปดิ
ทำไมดิรถบนรถบแรงว่ะ
น่ะเห็นไหมผมพูดไม่ขาดคำเนี่ยนี่แหละกำลังมาแรงช่วงนี้เกมนี่กำลังมาแรง
ทำดิรถบแรงว่ะ
โอ้
มีสปอนเซอร์ไหมครับเนี่ยครับมีสปอนเซอร์ไหมครับ
อะไรสปอนเซอร์
ทำไม่ดึงว่ะโอ้เดี๋ยวอะไรล่ะนาย
ถ้ามีคนเขาจะเอารถมาทำวันเดียวเลย
เนี่ย พ่อครัวทำอร่อยป่ะเนาะ
นะถ้ามีคนจะเอารถมาทำวันเดียวเนี่ยทำไหม
คำเหนือคือว่าแบบเขาวาง
อันนี้วางแผนไปเรียบร้อยไงนี่สิทธิพิเศษ
อย่างมึงถามอย่างไร
คือว่า VIP วางแผนเรียบร้อยคือพวกอะไรเนี่ยจัดไว้ให้หมดเลย
มึงหันเนี่ยยัง
ก็คือน้องมันสั่งไปตั้งแต่ล่วงหน้าเดือนนึงอ่ะ
นั่น
คือรอนานเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่ามาปุ๊บก็จับใส่จับใส่ขนาดแค่เราจับใส่จับใส่ยังนานขนาดนี้นะทุกคน
เหลืออะไรด้วยนี่เหลืออะไรด้วยนี่
เหลือให้ไม่วิ่งเอ๊ะกระตามเสียงกระตามฟังเสียงก่อนสักหน่อย
ได้
แต่ว่าเบิ้ลไม่ได้นะเพราะว่ามันคำแล้ว ใครโทรมาวะ
นี่อย่างของมึงว่ะ
ฮัลโหลที่รัก
เดี๋ยว
ถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยว
แป๊บนึงเดี๋ยวเขาโทรกลับ
บูตูมเติมมึงเดี๋ยวใส่ให้กูบอลหลอดนี่อ่ะ
ใช่ครับ
รอบที่แล้วก็บอใส่นะ
เดี๋ยวเขาโทรกลับ
อันนี้ถอดจากลุงเลย
เองก็มี
เมียโทรมาเดี๋ยวฟังเสียงกันทูน
ใช่ยิบลื่นเนาะ มันบ่ลื่นเนาะ
อันนี้ก็ใช่ท่อโบ้สวนดอกไม้นะ นี่สวนดอกนะครับผม นี่ครับผม คือจะบอกว่า เขาประกอบลื้อประกอบทำในวันเดียวเลยคันเนี่ย แต่พวกชุดหัวพวกอะไรอ่ะเขาเซ็ตไว้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ยากเราก็แค่ถอดออกมาแล้วประกอบใหม่ๆแต่ก็พวกมาพวกอะไรพวก แคมพวกอะไรเขาเอาวางไว้ เหมือนเขาใส่ให้มันเท่าเดิมแหละแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะวิ่งไหมนะครับผมก็หวังว่ามันจะวิ่งเหมือนเดิมนะครับผม ฟังเสียงเดินเบาเสียงเครื่องเงียบๆ อันนี้53เต็มระบบเลยนะเว้ยบอกตรงๆ ไม่ได้เชงหรอกคันเนี่ยแต่ว่า ไม่ได้แบบว่าสเต็ปเชงแต่มันเป็นเต็มระบบนะครับผม เสียงอาจจะประมาณนี้ คันนี้เต็มระบบ53มีคันนี้แหละ53เต็มระบบเหมือนรถผมอ่ะเครื่องอ่ะเต็มระบบแต่ไม่ได้แบบว่าสเต็ปเชงแต่ก็วิ่ง1,000
ยังหรอกแม่ดูก่อน
เมตรแต่ไอ้พวกสเต็ปพวกเนี้ยรถมันจะร้อนเร็วกว่าปกติ
เอาหลอมาก่อน
มันจะไม่เหมือนสเต็ปดันโล
เอาหลอมา
ถามว่ามันมีผลไหมเวลาเราขับไกลๆมันก็
ยางหลอ
ไม่มีผลหรอกแต่รถมันจะร้อนเร็วเหมือนทรมานรถอะเนาะจากที่ว่ารถมันความร้อนปกติไอ้พวกเนี้ยมันจะร้อนเร็วกว่าปกติเพราะว่ากำลังอัดมันเยอะแล้วแบบว่าแรงบีบมันเยอะอะเวลาเราไปเนี่ยเหมือนเราบีบมันแรงอะเนาะเหมือนรถบีบกำลังอะเนาะ
ซื้อบีเอ็มเดี๋ยว โอ้แล้วมันกระจอก
นะครับผมประมาณนี้ทรงประมาณนี้เว็บพาดูทรงรอบๆนะครับผมเผื่อใครสนใจอยากไปทำตามก็นี่แหละครับผมถ้า LED ทำก็จะเป็นทรงแบบนี้
ซื้อบีเอ็มเดี๋ยว มันแรง แรงกว่า
อันนี้ก็เหมือนทรงรถผมเลยแหละ แต่แค่คนละโครงของผมมันเป็นโครงตัวเก่าไงทุกคนนี่ฝากไว้ด้วยฝากไว้ในดวงใจด้วย นี่สายหมอบโซนตาพญาหนาวจะมีไม่หลายคันหรอไหมแถวนั้นมีแบบนี้ได้คันไหมไม่มีเนาะไม่ค่อยมีใครเหมือนดอกเห็นกันนั่นแหละเสิร์ฟเลยผมบอกตรงว่าเสิร์ฟมันเลย เสิร์ฟมันเลย
สีน้ำเงินสีน้ำเงินเบาะน้ำเงินใช่เลย
ใครอยากลองก็เสิร์ฟมันเลยเห็นสกิทไปหมอบไปที่ไปทงจัดเลยจัดเลยนะครับผม ฝากเก็บด้วยฝากเก็บคันนี้ด้วยฝากเก็บรถน้องด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้ทุกคน
แล้วนี่เลยสวยอยู่
นี่เห็นไหมไอ้อันนี้กับเขาเนี่ยเป็นสายเบรกแท้แล้วพวกมือลิงหนาเอาเท่เลยทุกคนผมจะบอกว่ามันดีกว่ามันเบามันกับเบาไม่เยอะดอกยิ่งรถเราอ่ะมันเป็นรถทรงเชงใช่ไหมแล้วแม่งเสือกมีแต่เบรกหนา ผมไม่ใส่เลยปีเนียมอ่ะผมใส่ไอ้นี่แหละไอ้เล็กนี่แหละมันหนากว่ากันไหมมันนิดเดียวจริงๆทุกคนใส่เล็กดีกว่าแต่ก็แล้วแต่คนชอบดอกวะนะแต่ว่าผมก็ใส่นี่ดีกว่าเพราะว่าเผื่อเราเบรกไปปุ๊บแม่งไอ้ปีเนียมหัก
เครื่องหลุดอ่ะ
ช่วย จริงๆเพราะว่ามันเบรกแม่งมันมีอันเดียวเนาะ เอาแบบนี้ดีกว่าทุกคนปลอดภัยกว่าเยอะนะครับผมใครสนใจพวกชุดหนาดำพวกอะไรก็ทักหาช่างแม็กได้นะครับผมเดี๋ยวจัดให้แพงหน่อยแต่งานเนียนแน่นอนรับประกันว่าโคตรเนียนจบแบบไปดูอีกรอบนึงดูอีกรอบนึงรับประกันเลยงานโคตรเนียนนี่ครับดูกระบอกโชคดูอะไรเห็นไหมไปดูใกล้เลยเนี่ยงานโคตรเนียนแล้วดูดุมงานเนียนไหมเนี่ยรับประกันเลย
ดูงานดูงาน ดูงานเลย เป็นของแท้กึ่งทุกคน
นี่ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้แล้วเป็น
แท้กึ่ง
งานแท้กึ่งหน่อยนะคนนี่ดูฝาดงฝาดำเห็นไหมเนียนไหม กิ๊บบอกเลยไอ้ตรงนี้เก็บเป็นหัวมนๆให้เป็นไงโคตรสวย
QC ให้เรียบร้อย
รับประกันเนียนแน่นอน คือถ้าไม่เนียนพวกผมไม่ขาย เพราะว่าพวกผมใช้เอง นี่เหมือนดีมสองคันจอดอยู่ในบ้าน
เออแหละพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเริ่มอัปเดตอะไรแล้วเดี๋ยวถ่ายดูทีหลังนะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมก็ใครสนใจอะไรอะไรก็ทักมาถามเลยนะครับผมพวกชุดนงชุดหนาอะไรมีหมดนะครับผม อย่าลืมฝากไว้ด้วย swing arm อะ swing arm แชมเออเดี๋ยวรอดูเร็วๆนี่ฝากไว้ในดวงใจด้วย ใครสนใจก็ทักมาเลย1,300รวมส่งเอาไปเลย พูดดังไม่ได้เดี๋ยวเขาจะตีเอาขายถูกกับชาวบ้านเขา <laughs> ไปแล้วทุกคน อย่าลืม add ไปเล่นเกมตรงนี้ด้วยบ๊ายบาย ติดตาม Facebook ผมด้วย ชาคิดดังกระโทกแล้วก็ฝากติดตามน้องลัดลี่ด้วย Facebook ลัดลี่นี่ตามนี่เลย อย่าลืมไป search มันด้วย ใครโซนนู่นน่ะ search มันเลย ไปละบ๊ายบาย see you again tomorrow goodbye จะกูไปเจอกัน